สอง Brood War ด้วยกันครับ ก็เล่นกันสักนิดนึง อ่า เล่นอะไรดี นี่ละกันเล่น Zerg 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 เออ Zerg เจอ Protoss เจอ Protoss วันนี้เราจะสู้กับ Predator สวมจิตวิญญาณเอเลี่ยน มาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป ปึ๊บ มา ฟังเสียง Overlord ไปก่อนครับ เสียงมันแบบเสียงแม่งรำคาญรำคาญหูมาก ไป มันจะลอยแบบช้าๆใช่ไหม แต่ว่ามันเป็น unit เดียวที่เริ่มต้นมาแม่งบินได้เลย เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไร มีปลาหมึก หรือมี มีปลาว่ายอยู่ หรือว่ามีสาหร่ายทะเล นะครับ เอามาสำรวจ map ก่อนได้ สบายๆ มาส่งมันลอยไป แปด ก็อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยบิว มา แล้วก็เดี๋ยวจะจะบิวไอ้บิวบ่อบิวบ่อบิวมันเรียกอะไรสวอมพูเออ แหมนึกชื่อตั้งนาน นะครับ ก็เก็บแร่ใช่ไหมแล้วก็บิวพู ก็เดี๋ยวเราจะไปแบบเอาไปแบบ Zerg Rush คือถ้าสังเกตภาพภาพมันก็ยังยังเหมือนยังเหมือนยังเหมือนแบบสมัยปีเก้าสิบเลยนะ แต่ว่าคือทำออกมา เอามาเอามา remaster ใหม่ได้แบบสวย ทุกอย่างก็ดูดูแบบดูดีขึ้นแต่ว่ายังยังคงความคลาสสิกเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง โอเค โอเค เอา Overlord ใช่ไหมได้ได้จัดให้ เสียงเหมือนเสียงเหมือนห้องน้ำเลย เนี่ย อ่ารอ Overlord จะทันไหม หรือว่าไปถึงเราจะเจอโจทย์แล้ว ระหว่างนี้ build unit เรื่อยๆครับ มาได้แล้ว ได้หก Zerg แน่ๆแหละตอนนี้ อ่า สิบสอง Zergling สิถึงจะถูก โอเค บ้านอีกฝ่ายก็อยู่ข้างบนครับ ชัวร์ป้าบ เพราะว่าจุด spawn มีอยู่สองจุด ก็ขอชิงบุกบุกก่อนเลยดีกว่า บุกก่อนได้เปรียบ บุกไปตัดตอดก่อนไปตัดกำลัง ก็บ้านเขาน่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง ตรงนี้ป่ะ ใช่ด้วย ต่อสักหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์ แม่งแทงกูแล้ว นี่ค่ะ ตอดคนงาน ตอดคนงาน ระหว่างนี้วิ่งครับ วิ่งสู้ฟัด ตอดคนงานเรื่อยๆ โอ้ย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  ระหว่างนี้วิ่งหนีครับ บีดี อัปเกรดบ้านเรื่อยๆ อุ้ย แทงทีโคตรเจ็บมาบอกเลย โอ้ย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 ถอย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  ถอยดีกว่าเนาะ ไม่รู้อยู่ทำไม มา เราจะไปแบบนักตอดเล็กตอดน้อย โอ้ย ดูมันแทง คือต้องสวป สวปครับ สวป ใช้ความเร็ว ใช้ความเร็วเข้าสู้ ถึงเดี๋ยวนี้จะกดได้ไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนก็เถอะ เพราะว่าอายุเยอะครับ โอ้ซีดอทแม่งเยอะชิบหายอ่ะ คือถ้าบุกตอนนี้นี่พัง นั่นไง ตอดเข้าไปครับ ระหว่าง ระหว่างที่ตอดเนี่ย ก็ ก็บิว บิวยูนิตรอเลย เพราะว่าอีกฝ่ายเขาก็ยังขยายบ้านไม่ได้ ปับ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 ถอย ถอย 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 อื้อหือ แค่ตัวเดียว กลับบ้านเถอะพวก คือถ้าเจอโปรตอสครับ ต้องเอาไฮไฮดรอลิกสู้ ถ้าเอายูนิตอื่นสู้นี่น่าจะยาก แปะก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเขามาบ้านเราแล้วนะ นั่นไง น่าจะใช่ คือมีอยู่เท่านี้ครับ สิ่งที่จะกันบ้าน เราจะมาขย้ำเขาหรือเราจะมาโดนเขาขย้ำ โอ้ย กี่ตัว
Require more minerals.
We require more minerals. We require more minerals.
ระหว่างนี้นะไปดูบ้านนู้นก่อน ตรงนี้เก็บพายได้ไหม คาดว่าจะจะบุกมาในเร็วๆนี้ครับ ต้องต้องรีบจัดการ อ๋อตรงนี้ขยายได้ ต้องไปด้วยว่าเขาขยายไปแล้วหรือยัง ถ้ายังถ้าเขายังไม่ขยายก็เดี๋ยวเราก็จะฉวยโอกาสนี้คือรีบกันบ้านแล้วก็ ค่อยไปบุกเขา เพราะว่าถ้าบุกตอนนี้น่าจะยาก คือขยายบ้านแล้วก็ขยาย unit รอ
We require more minerals. Our forces are under attack.
อุ้ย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 
We require more minerals.
อ่าหนีเถอะ มาแล้ว ยิงยิงยิงแล้วหนียิงแล้วหนีนั่นแหละ นี่ครับหนีครับ คือเมเนจครับ เอาหุ้ยโดนไปหนึ่งตัว อ่าชนะอยู่ศึกนี้ชนะ แต่ยังไม่ไปนะ รอ build unit ก่อน เพราะว่าไม่ได้ เราชนะศึกนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปชนะที่บ้านเขา ก็ขยายบ้านรอครับระหว่างนี้กับบวกกับพายามาตอดเล็กตอดน้อย อัพดำดินด้วย เพราะว่าน่าจะได้ใช้แน่นอน โอ้ย อ่าโอเค ก็ตอดครับตอดเท่าที่จะได้
Spawn more overlords.
เนี่ยตอนนี้เราก็จะมี unit เท่านี้แหละสำหรับสู้กับ อีกฝ่าย ก็เดี๋ยวอัปเกรดแร่ อัปเกรดฐาน
Spawn more overlords. Evolution complete.
โอ้ย เออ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  ยิงมัน เดินมาอย่างนี้ใจคอไม่ดีถอยก่อน หรือว่า เอ๊ะ หรือว่าอันนี้คือหมดแล้ว ไม่รู้นะ แต่แต่มีโอกาสบุกปิดเกมได้ก็รีบปิด อันนี้คือเล่นแบบพยายามเล่นแบบ Zerg Rush คือบุกเรื่อยๆ บุกเรื่อยๆ บุกไม่หยุด แบบกะปิดพร้อมปิดเกมในทุกเมื่อ แต่จะเรียกว่า Zerg Rush ก็ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เพราะว่า Zerg Rush จริงๆ มันต้องเป็นกองทัพ Zergling ไง อันนี้แบบเป็นเอา Hydralisk มาละเรียกง่ายๆว่าพังบ้านครับ ได้ว่าขยี้บ้าน น่าจะชนะแล้วมั้ง คือเอา Zerg เอา Zergling ไปตอดคนงานเขาไง แล้วก็ต่อด้วย นั่นแหละก็ต่อด้วย Zergling ต่อเสร็จแล้วก็อยู่กันบ้านสักพักหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วย Hydralisk ปิดเกม อ่ะจบชนะป่ะ เรียบร้อย กี่นาทีวะ มาเก้านาที เออได้อยู่ มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเพลินเลย เดี๋ยวขออีกตาหนึ่ง รอบนี้เจอเทอร์แรนละกัน มา มา
Require more minerals.
จ้า ตอนนี้ได้สีแดง จริงๆแล้วมันน่ามันน่าจะกำหนดสีได้เหมือนเหมือนกับภาคสองนะ ไอ้ภาค remaster เนี่ย
We require more minerals.
ก็เนี่ยครับ เล่นเก้า pool เราจะไปแบบ Zerg Rush เหมือนเดิม เรียก เฮ้ย ต้องเรียก six pool ดิ เออ ระดับนี้แล้วมันต้อง back to classic ของ Brood War สวมวิญญาณผู้เล่นเกาหลี ถึงจริงๆเราจะไม่เกาหลีแต่เราได้แค่เกาหมี อ่ะ ไป มาแปะไปแล้ว นี่ไง six pool แล้วก็ตามสูตรก็บิวคนงานหนึ่งก่อน อ่ะ มาบิว เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอนอนรอนอนตัว ก็เป็นว่าจะลองลองเล่นเกมเร็วดู ในขณะที่ถ้าหากว่าไอ้ หก Zergling ที่เรากำลังจะส่งไปอ่ะ ก็คือจบเกมแพ้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีกฝ่ายทรัพยากรก็จะห่างเป็นอย่างมากเลยนะมายังเนี่ย เอ๊ะอีกห้าสิบ ระหว่างนี้มาแล้วไป Zerg Rush ถ้าเล่น Zerg ต้องต้อง Rush ครับ ถ้าเป็นท่าน Brood War เนี่ยแล้วก็เอามา เริ่มขยายบ้าน บุก แต่เริ่มนี่แหละคลาสสิก แต่อีกฝ่ายก็ไม่รู้นะ อีกฝ่ายอาจอาจจะเล่น Marine Rush ก็ได้ มันอาจจะเกมไว เพราะว่าเขา improve เอ ไอ ค่อนข้างไปไกลอยู่ ก็ปี สองพันยี่สิบ แล้วอะก็ต้องมีพัฒนาอะไรบ้างแหละ กัดมัน เอ้ย ได้เว้ย work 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 Zerg Rush work เสมอ ทีนี้ครับก็เราก็สิ่งที่เราต้องทำใช่ไหมก็คือการการส่งไปแต่ Zergling เลย แล้วมันก็จะจบเกมอย่างรวดเร็ว เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือเขาพลาดเขามา build build barrack สองอัน จริงๆ ถ้าเอางบไปรีบลง Marine เลยเงี้ยก็อาจจะ work กว่า เนี่ย ตอนนี้ก็ build คือ build แต่ Zergling
Our forces are under attack.
รีบครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้า base ไฟต้องการตีต่อ อ่า คนงานหมดบ้านก็น่าจะยอมเองอะ เนี่ย ส่ง Zerg มาไป ชนะ น่าจะชนะนะครับ free win free win จริงๆ ถ้า ถ้าจะให้ไม่ win น่ะก็คือเขาต้องขายนี้ทิ้ง แล้วก็ผลิต Marine ขึ้นมาสู้ทันที แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้คือ Zergling ของเราก็จะมาเรื่อยๆ ต้อง up speedling เนี่ย ข้อเสียคือทรัพยากรมันจะมาช้า เพราะว่าเรามีคนงานแค่นี้ แต่มันเรียกได้ว่าเป็นการแบบ all in อ่ะ คือโยนหมดหน้าตัก
We require more minerals.
เหลือฐานเดียว เนี่ยนึกถึงแต่ก่อนในตอนที่เราเล่นกับคนอื่นนะคนอื่นก็ส่ง unit มาอย่างเนี้ยแบบงงงงงแบบงงมากเลยเทียบมาจากไหน ตอนนั้นห้าขวบหกขวบมั้ง นะ ไป ก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับ Starcraft Gameplay วันนี้ ก็ขอจบการ stream เพียงเท่านี้ละกันสำหรับ Starcraft Brood War Remaster ก็ อ่ะ ขอปิดเทปก่อนละกัน สวัสดีครับ